ขอร้องล่ะ ช่วยแต่งให้ดูหน่อยเถอะนะ ฮะ นายอยากให้ฉันอะไรนะ ไม่มีทางอะไม่ต้องมาทำหน้าตาขอร้องแบบนั้นเลย ไม่ก็คือไม่ แน่ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ว่ามันก็น่าอายอยู่นะ แต่เอาเถอะ ถ้าเกิดว่านายอยากเห็นแล้วก็
ว้าว เสื้อผ้าพวกนั้นมันคืออะไรน่ะ ดูน่ารักจัง ฟังดูน่าสนุกดีนะ โอเคได้เลย ฉันจะทำมัน รอดูได้เลย
น่าขยะแขยงวะอย่ามาคุยกับฉันอีกนะ ไม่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  เห็นไหมล่ะ ฉันถึงได้บอกไงว่ามันไม่ work พอกันทีไม่เอาแล้ว ฉันจะถอดชุดนี้ออกแล้ว ปะ เป็นไงบ้าง ฉันดูดีหรือเปล่านะ หวังว่ามันคงจะไม่ดูแปลกๆไปหรอกเนอะ น่ารัก งั้นเหรอ โอ้ยจริงอะ <laughs> ฉันดีใจนะที่ได้ยินแบบนั้นน่ะ
ดูน่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ แน่แน่แน่ นี่ฉันทำนายตื่นเต้นบ้างหรือเปล่านะ อืม เดี๋ยวครั้งต่อๆไป ลองใส่อะไรที่มันดูลามกกว่านี้ดีกว่า
เฮ้ย เอ้า พอใจหรือยัง ปะเป็นไงบ้าง ฉันดูดีหรือเปล่านะ <coughs> อย่ามาคุยกับฉันอีกนะ โอ้ยเฮียกูโคตรเบียวเลย